ไป
เอ้ยถึงยังเนี่ยโอ้ไปลงรถแล้วโหดีเลยวะ
ถึงแล้วนี่ไง นี่ไงเมโทรลัคเกษตร
ขึ้นอุโมงค์
เอ้ยขึ้นอุโมงค์
ขึ้นอุโมงค์มาอยู่ซ้ายมือ
ขึ้นอุโมงค์มาอยู่ซ้ายมือเลยถ้าเรามาจากวิภาวดีเนาะ
อืม อ่ะ ที่เนี่ยหนึ่ง
หนึ่ง living room
ห้องอ่าหนึ่ง living room
หนึ่งห้องนอนห้องครัว
หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำ
มีระเบียงอ่าใช่
อืม
ขายให้ในราคาพิเศษเลย
คือ
สองห้าเก้ารวมโอน
ว้าว ห้องเนี้ยยี่สิบแปดตารางเมตรเนี่ย
ยี่สิบแปดตาราง
ผมว่าจัดสรรปันส่วนได้ค่อนข้างจะโล่งนะ
ไป
เอ้ยถึงยังเนี่ยโอ้ไปลงรถแล้วโหดีเลยวะ
ถึงแล้วนี่ไง รถมันคันเล็กป่าวะ
ถึงเวลาที่คุณต้องเปลี่ยนรถแล้วจริงพี่แอน
จะไปซื้อให้จริงไม่คันเล็กนี่ไง
เออ โอ้ดี
เมโทรลัคเกษตร
เออเออจริงๆขับรถมาไม่ไกลนะ
อืม ไม่ไกลไม่ไกลเพราะขึ้นอุโมงค์เกษตรมาก็ถึงเลย
เออ เออ
อืม
แล้วคุณมาเนี่ยจริงๆผมนั่งรถคุณมานะ มานิดเดียวเองนะแป๊บเดียวถึงแล้ว
ใช่
เพราะคุณหลับมา
ใช่เพราะรถคุณจอดอยู่ตรงนี้ ไอ้เหี้ยก็เที่ยเลย
เราทำเหมือนอารมณ์รายการทีวีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีรายการทีวีอะไรนะ
ไม่มี เฮ้ยโอเคนะผมว่าแม่งมาง่ายเลยอ่ะพี่แอนแล้วก็
นั่นแหละ แล้วก็จอดรถสะดวกแล้วก็
จริง
เราพอเข้มงวดเหมือนเดิม
เมื่อกี้ตอนที่พี่แอนมามันวนรอบนึงอ่ะ
อืม
ที่จอดรถข้างหลังก็เยอะอยู่นะ
เยอะมีที่จอดรถเยอะเพราะว่าเมื่อกี้ผมวนที่จอดรถก็เยอะ
เออเออเออ ได้ได้ได้โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูข้างในไหม
ดีดี เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
เอออ่ะไปเดินไปเลยดีกว่าร้อนแล้วไม่ไหวหัวเหม่งแล้วเนี่ย
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
โอ้โหร้อนร้อนนะ
เหนื่อย อืม
คือเราอะแต่งตัวไม่ค่อยเหมาะกับบรรยากาศ
ใช่ มัน
วันเนี้ยแม่งเดือนกุมภาเนี่ย
มันควรจะเป็นหน้าหนาวไง
เรา มึงไม่ได้อยู่ยุโรปไง
ไม่หรอกก็นี่มัน เป็นไงบ้างเป้ดูห้องมา แล้วคิดว่าไง
ดีนะจริงๆอ่ะผมอ่ะ
ดีห้องห้องดี
ห้องก็ดี
อื
ห้องดีบรรยากาศห้องดีคนอยู่ร่วมๆดีหมด
ม ดีหมดดีทุกอย่างห้องนี้เอ่อยี่สิบแปดตาราง
ก่อนเข้าห้องเอาจริงผมอ่ะเป็นคนที่อยู่แถวรามอินทราอยู่แล้วอ่ะผมรู้สึกว่าคอนโดห้องเนี้ย
อืม
บางคนบอกว่ารถติด แต่ผมว่าโอเครถติดส่วนหนึ่งแหละแต่ว่าเดินทางสะดวกนะ
ใช่เดินทางสะดวกอืม
อืมเนี่ยสายตาคุณไม่ concentrate กับงานอีกแล้ว
อืม อ่ะต่อ
เดินทางสะดวก
เดินทางสะดวกใช่
อืม
ทำเลเกษตร
อืม
อืมพูดได้เลยว่าเกษตรว่าขึ้นอุโมงค์มาถึงเลย
คือถ้านึกไม่ออกอ่ะมันยังไม่ถึงลาดปลาเค้าอ่ะมันอยู่นิดเดียว
มันขึ้นสะพานมาอยู่ซ้ายมือเลย
ขึ้นอุโมงค์
เอ้ยขึ้นอุโมงค์
ขึ้นอุโมงค์มาอยู่ซ้ายมือ
ขึ้นอุโมงค์มาอยู่ซ้ายมือเลยถ้าเรามาจากวิภาวดีเนาะก็อย่างที่บอกว่าที่เนี่ยดี
อืม อ่ะ อืมผมชอบผมชอบผมชอบ
ดีในทำเล ใช่ดีในทำเลเพราะว่าในเกษตรถ้าเส้นถ้าเส้นเกษตรนวมินทร์น่ะในเกษตรนี้แทบจะ ถ้าแค่ต้นต้นนี้แทบจะไม่มีโครงการละอืม
ใช่คือต้องต้องแยกกันมันจะมีเส้นเกษตรอ่า
ต้นซอย
เส้นเกษตรต้นซอยแล้วก็ยาวไปเกษตรนวมินทร์
กับเส้นเกษตรปลายซอยปลายทางนวมินทร์อ่าอันนี้คือเกษตรต้นซอยอืมก็คือตรงอุโมงค์
อ่าใช่อันเนี้ย ต้นซอย มันก็จะมีคอนโด อยู่ตรงแถวมหาลัยเกษตรชุดหนึ่ง
อ่า
อ่าพอลงอุโมงค์ที่จะวิ่งไปเกษตรนวมินทร์ลาดปลาเค้าเนี่ยคุณขึ้นมาคุณก็เจอคอนโดนี้แหละ
ใช่ ใช่ก็คือตึกเมโทรลัก
อ่ามีมีอยู่ไม่กี่คอนโดใช่เมโทรลักก็ผมว่ามันเป็นคอนโด low rise ที่ค่อนข้างจะทำเลดีและ private ด้วย
ทำเลดี ใช่แล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าด้วยเพราะว่ารถไฟฟ้าอยู่ตรงแยกเกษตรเพราะเนี่ยก็ใกล้แยกเกษตรนิดเดียว
จริง จริงอ่ะก็ ก็ไม่ติดขนาดนั้นนะแต่แต่ว่าด้วยด้วยตัว
อืม
location ของโครงการอ่ะพอออกจากโครงการซ้ายมือปุ๊บเราเจอยูเทิร์น
อืม
เราสามารถยูเทิร์นใต้สะพานเพื่อวิ่งไปแยกเกษตรได้
แล้วก็ออกเลย ใช่หรือว่าก็ถ้าไปขึ้นรถไฟฟ้าก็มี shuttle bus ให้ที่นี่
อ่าอ่ามี shuttle bus ให้ดี
ใช่มี shuttle bus ให้ก็ออกไปเป็นรอบตอนเช้าไปทำงานได้
อืมที่เนี่ยหนึ่งห้องอ่าหนึ่ง
หนึ่ง living room
living room
หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องครัว
หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำ
มีระเบียงอ่าใช่
อืมซึ่งผมว่ามันมาตรฐาน
ใช่ครับ
แล้วก็เทียบกับไซส์ห้องแล้วอ่ะห้องเนี้ยยี่สิบแปดตารางเมตรเนี่ย
ยี่สิบแปดตาราง
ผมว่าจัดสรรปันส่วนได้ค่อนข้างจะโล่งนะเขาค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับห้องรับแขกกว้าง
อ่าใช่ living room กว้าง
อ่า คือห้องนอนอ่ะเอาจริงสุดท้ายมันก็คือแค่นอน
ใช่ก็พอดี
sizing ประมาณที่มีอยู่เนี่ยผมว่ามันเหมาะสมแล้ว
ใช่ก็
ใช่ไหมครับ
ก็มีพอดีที่นอน
อืม
แล้วก็
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า built-in
อ่าแล้วก็เขาก็จะมีบิวโต๊ะเครื่องแป้งด้วยนะ
ใช่บิวเหมือนโต๊ะเครื่องแป้งใช่แต่
อ่าที่เห็นนั่นคือเขาเพิ่มมาใหม่
อืมก็จะเป็นเหมือนโต๊ะเครื่องแป้ง
เออ
แต่ว่ามีประตูมีกระจก
อ่าเขาก็จะมีบานกระจกกั้นมันจะมีเฟรมกั้นไว้คือ
ใช่
คนไทยเนาะเวลานอนอ่ะก็ไม่อยากให้ปลายเท้ามันคือกระจก
มันจะหลอนๆหน่อยถ้ามีกระจกอืมแต่ว่า
มันจะหลอนใช่แต่จริงๆแล้วที่เราไปส่วนใหญ่กระจกเยอะ
ใช่แต่มันไม่อยู่ปลายตีนไงมันอยู่มันอยู่ข้างๆกับข้างบน
อ่า
เออ
อ่าซึ่งอันนั้นเราชอบ
ห้องห้องอะไรกระจกอยู่ข้างบนผมไม่เข้าใจผมผมงงมากเวลาผมเข้าไปแล้วเขาเขาแต่งหน้ากันยังไงวะกระจกอยู่ข้างบน
<laughs> เออ ผมว่าอาจจะเอาให้ดูเวลาตอนนอนอ่ะ
เออไม่รู้
คุณดูไหมกระจกข้างบนอ่ะ
มัน ก็ก็ดูบ้างบางทีเออมันตาสายตามันเหลือบๆว่าก็เวลาเราตื่นมาเราก็ดูหน้าเราอ๋อเออมันคงแบบอยากตื่นแล้วเห็นหน้าตัวเอง
มันรอละเออ รายการเราไม่ควรขายคอนโดเอาจริง เออ
เออต่อนั่นแหละ
อ่ะ ห้องนอนผมว่าเล็กกระทัดรัดโอเค มันไม่ได้เล็กไป มันมันมันสบายเพราะเตียงก็ประมาณห้าฟุตนะ
อืม มันพอดีพอดีนอนสองคน
อ่านอนสองคนได้ ทุกอย่างผมว่ามันลงตัวในตัวของมันแล้ว ห้องห้องรับแขกกว้าง อย่างที่เห็นเมื่อกี้มันก็จะมีหนึ่งโซฟา
ใช่
แล้วก็ทีวีอยู่ปลายอยู่อยู่อีกมุมหนึ่งซึ่งข้างๆทีวีเขาก็จะมีชั้นเก็บรองเท้า
ใช่ ใช่ตู้เก็บรองเท้าทำเพิ่มขึ้นมา
อ่าซึ่งผมว่ามันเป็นบิวมาเพิ่มนะ คือห้องเนี้ยหันหน้าออกทิศเหนือ
อ่าใช่ระเบียงใต้
อ่า ระเบียงใต้พอระเบียงใต้ได้ลม
ได้ลม ใช่แล้วก็ไม่มีตึกด้วย
แล้ว เออมันเป็นลานจอดรถของอีกบริษัทหนึ่งอะข้างหลังเนี่ยมันก็คือตึก
อืม อืม
อาร์ เอส
อืมอืม
นี่แหละ ซึ่งซึ่งพอมันเห็นเป็นลานจอดรถอะมันค่อนข้างจะ private ไปโดยปริยายเลยนะ
อ่าใช่ครับเพราะว่ามันจะเป็นที่โล่งไม่ไม่ไม่มีไม่เราระเบียงดี
มันกลายเป็นไม่มีใครมาเออ มันไม่ชนใคร อืม
อืมระเบียงได้ไม่ใช่ระเบียงดี
ระเบียงดีที่นอนก็ได้
ใช่ระเบียงได้ที่นอนก็ดีอะไร
<laughs> เออซึ่งซึ่งเนี่ยพอทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันเลยทำให้ห้องมันดู
เออ
มันดูครบแล้วมันก็ดู
ครบ
privacy ไปโดยปริยายนะสำหรับมุมผมนะ
ใช่
ในเมโทรลัคเกษตรเนี่ย มันมีสามตึก
อืม
ในโครงการนี้มันมีสามตึกมี เอ บี ซี ตึกที่เราไปดูคือตึก C อันนี้วิธีการเข้ามาเขาก็จะบังคับให้รถวนนะ
อ่าใช่ครับบนปกติอืม
ตึก A มันจะแยกโซนไป ตึก A แยกโซนไป ตึก B กับตึก C ที่เราถ่ายเนี่ยก็อยู่คู่กัน ซึ่งเขาก็จะพยายามให้จอดรถด้านหลังอ่ามีที่จอดรถด้านหลัง ซึ่งถามผมอะพอเรามองเข้ามาจากข้างนอกอะพอมันมีจอดรถด้านหลังอะมันทำให้พื้นที่ของคอนโดมันดูกว้างนะ
อ่าใช่ครับ
ไม่ดูรกไปด้วยคอนรถที่จอดนะ
อืม
อืม เนี่ยสายตาเราเนี่ย
นั่นแหละครับเพราะว่าที่แต่จริงๆผมชอบก็คืออย่างที่บอกคือ Function ดีแล้วก็ที่จอดรถมี
อืม อืม
แล้วก็ Facility ดี
อืม
อืม Facility ก็มีสระว่ายน้ำฟิตเนสมี มีอ่าง
อ่า มีอ่างที่คุณคุ้นเคยอ่ะ
จากุซซี่ใช่ที่เราคุ้นเคย
ไม่เราสิ <laughs> ผมคนดี ผมไม่ผมแยกห้อง
อืม นั่นแหละมันก็มันก็จะมีอ่า
<laughs> อ่า
Facility ครบอืมที่นี่เขาก็
อ่าอย่างที่เนี่ย เจ้าของก็บอกว่ารปภยี่สิบสี่ชั่วโมง นิติบุคคลก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ค่อนข้างจะดุพอสมควรไม่ได้ดุหรอกเขาเรียกอะไรนะ
อืม
เอ่อมีความระเบียบอ่ะเออ
ระเบียบแต่เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกแบบว่า
มาตรการความการเรื่องความปลอดภัยก็ค่อนข้างสูงอย่างเรามาเนี่ยก็ต้องขออนุญาตก่อน
อ่าค่อนข้างสูง
เออ ซึ่งซึ่งผมว่ามันก็ก็ดี บางทีเรามาเนี่ยทีมงานหลายๆคน
ใช่
อืม ลูกบ้านหลายๆคนก็อาจจะมองแล้วมีความไม่ปลอดภัยไงเออ
ไม่ไม่ไม่ส่วนตัว
ใช่ ไม่ส่วนตัวด้วย ผมว่าด้วยฟังด้วยตัว Facility ที่แอนพูดเนี่ย ผมมองว่ามันค่อนข้างจะครบ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ โอเค อย่างตึก C เนี่ย รับสระว่ายน้ำเต็มๆตึก B อาจจะรับในส่วนของสวน
ใช่อันนี้ก็คือจะเปิดประตูไปเจอสระว่ายน้ำเลย สวนใช่เป็นสีเขียว
อ่าพอเข้ามาปุ๊บมันจะแบ่งปีกซ้ายขวาเนี่ยเป็นสระว่ายน้ำกับเป็นสวน ซึ่งพอส่วนกลางมันค่อนข้างจะครบ อ่ะ ตรงกลางนิดนึงมันเพิ่มมาเป็นตัวอ่างจากุซซี่ชั้นชั้นลอยพร้อมกับฟิตเนส
อืม ฟิตเนสใช่
ที่มันเห็นกระจกทั้งสองฝั่ง
อืม
มันก็เลยแลกมา
ก็ครบนะจริงๆจริงๆถ้าถ้าเป็นคนเล่นฟิตเนสก็คือครบ
ใช่อ้าวพูดถึงมีอุปกรณ์ครบแล้วผมเห็นตัวน้ำหนักของตัว
อุปกรณ์ อืมครบ
weight อะมันก็ค่อนข้างจะหลากหลายนะคือเอาจริงเทียบเท่ากับฟิตเนสดีๆได้เลยนะ
ใช่ก็คือ อ่าใช่ก็คือเทียบเท่าฟิตเนสดีๆก็คือของครบก็คือถ้าจะไม่มีก็อาจจะไม่มีพวกซาวน่าสปาหรือว่ามี
ไม่ขี้เหร่ อืม อ่าไม่มี
ไม่มีเข้าไปดูแล้วไม่มีไม่น่ามีอืม
ใช่ ใช่ครับ มันเลยแลกมากับค่าส่วนกลางที่นิดนึง
ก็ห้าสิบบาท
อ่า
อืม
ถามว่าส่วนกลางแพงไหมแพงอ่าถามผมมาผมว่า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 ราคาไม่ไม่ไม่น้อยแต่ถ้าเทียบกับ
อืม
facility ที่เราได้คุ้มค่า
ใช่
ยิ่งได้ใช้ด้วยยิ่งคุ้มค่า
แล้วก็แลกกับความปลอดภัยอืมซื้อความปลอดภัยซื้ออะไรหลายๆอย่างผมว่าก็โอเคนะอืม
อ่าใช่ เออ อืมเออโอเคโดยรวมโดยรวมห้องดีเลยฟังก์ชัน Function จัดดี
ใช่
สิ่งแวดล้อมโดยรวมดีความปลอดภัยเยี่ยม ที่จอดรถเพียงพอเมื่อกี้ถามแล้วก็
อ่า ใช่พอ
ไม่กลับดึกดึกดื่นดื่นตีสองตีสามก็มีที่จอดรถ
ก็มีที่จอดรถใช่เขาจัดแล้วก็มีแล้วก็มีรปภอยู่ตามจุดเลย
นะ อืม
ของลานจอดรถก็มีตั้งแต่เข้า
อืม
แล้วก็อ่าเท่าเท่าที่ผมเห็นมีประมาณสามจุดที่มีรปภก็คือตาม
อืม จริงๆแล้วเนี่ย ลืมบอกไปด้านหน้าก่อนเข้าเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนมีอินเตอร์คอม
อ่าเป็นสแกนหน้า
สแกนหน้านะ
ใช่เหมือน iPhone เหมือนโทรศัพท์เออก็คือเข้าเข้าประตูโดยการสแกนหน้า
เออ ใช่ ซึ่งพอมีอินเตอร์คอมตรงนี้ใช่ป่ะก่อนเข้าประตูเข้าอ่ะมีกล้องวงจรปิดคุณน่าจะไม่ชอบ
อืม ใช่ผมไม่ชอบอยู่แล้วผมไม่ชอบกล้องวงจรปิดอยู่แล้วมันเป็นหลักฐานมันเป็นอะไรที่แบบ
<laughs> กับตีสามเนี่ยมีกล้องวงจรปิดไม่ไม่ผมไม่โอเค
เออ เออใช่ไปไหนมา
อืม
อืมอยู่บ้าน
อยู่กับใคร
เอออยู่บ้านอยู่กับใคร
เออ
เออเรียบร้อย
เอออย่างเงี้ย เรียบร้อยครับ
แล้วห้องนี้
อืมขายเท่าไหร่
ห้องนี้อ่ะเจ้าของซื้อมาอยู่ที่สองเจ็ดแปดเก้าใช่สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าอืมเอา
สองล้านเจ็ดแสนอ๋อนั่นคือราคาที่เขาซื้อมา
ใช่ราคาในสัญญาซื้อขาย
อืม
ที่เขามีให้ก็คือราคานี้
อืม พูดถึงนะอ่ะถ้าเกิดเทียบราคาเดิมอ่ะผมมองว่าก็สมเหตุสมผลไม่สูงมากเกินไป
อ่าใช่ครับเพราะว่า
อืม
โครงการนี้สร้างมา
ห้าปี
เข้าปีที่ห้าอืมแล้วที่สำคัญตอนที่เขาซื้อไม่มีรถไฟฟ้าด้วยนะ
อืม เออ
อ่าใช่แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือเหมือนเขาจะย้าย
อ่า อ๋อ
ใช่จะย้ายเพราะว่าไปซื้อบ้านไว้ก็อยากจะย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งตอนนี้เขาก็เลยขายให้ในราคาพิเศษเลย
อืม คือ
สองห้าเก้ารวมโอน
ว้าว สองล้านห้าแสน
ห้าแสนเก้าหมื่น
อ่าแล้วก็รวมโอนด้วย
รวมโอนใช่ก็คือราคานี้สมมติว่าไปซื้อก็ ไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเลย
คือเป้จ่ายแค่สองห้าเก้าเข้าอยู่ได้เลย
อืม ใช่เข้าอยู่ได้เลย
ซึ่งอีกอย่างหนึ่งของที่เห็นในห้องเนี้ยให้หมดเลยนะ
ใช่ให้หมดเลย
มีแค่ไม่ให้สองอย่างก็คือแค่ทีวีกับเครื่องซักผ้า
กับ รู้ไหมเหตุผลอะไรเจ้าของเขาถึงไม่ให้
เพราะ เพราะ
เขาจับฉลากงานปีใหม่ได้มาเขาบอกว่ามันมีมันมีคุณค่ากับแก่ความทรงจำเขาผมก็
อ๋อ อ๋อมีคุณค่าทางใจ
ครับอย่างเงี้ย <laughs> มีคุณค่าทางใจของบางอย่างอ่ะเงินซื้อได้แหละแต่จับฉลากไม่ได้ไง
อ๋อ จากงาน เออ เออใช่ใช่ใช่ก็เลยเอากลับไปงั้น
ใช่ไหมเออผมใช่แกก็เลยอยากได้แค่นั้นเองเหตุผลแกมีแค่นี้จริงๆ
เออ โอเคโอเค
เออ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจคอนโดยี่สิบแปด
อืม
เมโทรลัค ยี่สิบแปดตารางเมตร
อืม
ในราคา สองห้าเก้าก็
ครับติดต่อเข้ามา
ติดต่อเข้ามา
ในทุกช่องทางนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ โอเค
ในทุกช่องของเรา
ในทุกช่องของเราซึ่งกูมีช่องเดียวแหละ
ใช่
อืมอ่ะงั้นเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องสามปัจจัยที่ต้องรู้ก่อนซื้อบ้านแล้วเดี๋ยวเรามาให้คะแนนว่าคอนโดนี้มัน
<laughs> ได้ครับผม ได้ครับเพราะว่าสมควรสมควรแก่เวลาขออนุญาตเขาไปแค่นี้
สำหรับเราอ่ะให้คะแนนเท่าไหร่ ใช่นะอ่ะก็เดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้าเนาะ
<laughs> ได้ครับผม
โอเคงั้น อี พี นี้เท่านี้นะครับติดต่อกันมาแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวนัดมาดูห้องกันนะครับผม โอเคไปแล้วจ้าสวัสดีครับ
กูเห็นฮือฮาฮือฮากูนึกว่าเดินสยามเลย
กู เอาจริงกูไม่อยากกลับคอนโดกูแล้วล่ะ
เออ อืมห้องที่นี่ควรจะซื้อจริงๆใช่
จริงหมายถึงว่าคนดูควรจะซื้อเหรอ
ใช่เราอะควร เออ
เราควรซื้อเองจริงผมว่าแค่ห้องข้างๆดีดีมาก
ใช่ ดี ดีเดี๋ยวเดินมาดีหมดทุก
ไอ้เนี่ยถ้าเกิดไปนั่งดูฟุตเทจนะสายตาแม่งล็อกแรกล็อกแรกอ่ะ
เออ เอาจริงๆสิบดีเก้า
หมายถึงห้องนะ
อืม
กลัวคนคนไม่ดีอย่างเราเนี่ยพูดไม่มีทางเลือก
เออ ห้องขาวขาวทุกอย่าง
เออห้องขาวขาว
เออแล้วเขาเน้นโทนสีขาวเออเขาเน้นโทนสีขาวแล้วห้องกว้างๆยาวๆ
ห้องเขายาวด้วยบางทีอ่ะ เออ
ห้องใหญ่
เออใช่ ดีไปหมดเลย
เร็วเร็วจริงอะ
อ่ะกลับมาห้องจริงๆดีกว่า
กลับมาห้อง